สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชมเทคนิคการซอยผมทรงมัลเล็ตนะครับ ด้านหลังให้ทุยนะครับ อาจารย์วันดีกำหนดความทุยความสูงด้านหลังนะครับ อยู่ที่ใบหูด้านบนนะครับ ช่อแรกนะครับ ตัดช่อแรกให้ได้ ระดับก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ ตัดช่อต่ำลงมานะครับ ช่อที่สองขึ้นไปเชื่อมกับช่อแรกนะครับ ยกขึ้นไปเชื่อมกับช่อแรก พอช่อแรกจะหลุดจากหวีนะครับ ผมกำลังจะหลุดจากหวีก็ตัดเชื่อมได้เลยนะครับ แล้วก็ตัดช่อล่างสุดช่อที่สามนะครับ ขึ้นไปเชื่อมเหมือนกันนะครับ ทำแบบเดียวกันนะครับ ทุกช่อให้เชื่อมกันให้ balance กันนะครับ เท่านี้ผมด้านหลังก็จะออกมาเป็นผมทุยแล้วนะครับ จากผมลูกค้ามาจะด้านหลังจะเป็นแบนเรียบนะครับ ผมในแบบท่านนี้ผมเส้นเล็กๆนะครับ เสร็จแล้วก็เชื่อมด้วยกรรไกรฟันปลานิดหน่อยนะครับ ให้เกิดความ soft ขึ้นละมุนขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ผมจะได้มองพลิ้วนะครับเวลาลูกค้าไปสระผมดูแลเองก็ทรงจะได้ระดับได้เข้ารูปเข้าทรงง่ายนะครับ ด้านหน้าจะตัดเป็นหน้าม้านะครับ สไลด์สไลด์นิดหน่อยนะครับ อาจารย์ดีใช้หวียกตัดเลยนะครับ ใช้ปลายกรรไกรนะครับ ตัดทุกช่อให้เชื่อมกันนะครับ ให้เข้ารูปเข้าทรงนะครับ ผมด้านหน้าปลายที่ไม่มีน้ำหนักนะครับ ปลายที่กระดกอยู่นะครับ อาจารย์ดีตัดปลายให้เสมอให้เข้ารูปเข้าทรงนะครับ เชื่อมมาหาด้านข้างนะครับ สองข้างทำเหมือนกันนะครับ ทรงผมก็จะออกมาเป็นทรงแล้วนะครับ เสร็จแล้วอาจารย์ดีจะเปิดช่องจอนะครับ เป็นรองทรงกลางๆนะครับ เป็น มัลเล็ตนะครับ ทรงผมทรงนี้นะครับ เปิดข้างรากไทรนะครับ เรียกได้นะครับ ทรงนี้ก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ คลิปนี้คลิปเต็มนะครับ อาจารย์ดีทำให้ดูละเอียดนะครับ สองข้างทำเหมือนกันนะครับ ใช้ปลายหวีใหญ่นะครับ ค่อยๆเก็บงานนะครับ เวลากันก็จะมีจอนนะครับ ปลายหวีใหญ่ก็น้องๆเบอร์หนึ่งนั่นแหละครับ อาจารย์วันดีใช้หวีใหญ่อันเดียวจบเลยนะครับ ทรงนี้ เป็นทรงมัลเล็ตนะครับ ผมด้านหน้าจะเซต เสยเซตปัดซ้ายปัดขวาหวีลงธรรมชาติได้หมดนะครับ หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ ทรงผมประมาณนี้นะครับ ลูกค้าใช้บริการเยอะอยู่นะครับ คลิปนี้คลิปเต็มนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูละเอียดนะครับ เสร็จแล้วก็จะกันนะครับ เวลากันก็จะมองเห็นจอนะครับ ถ้าเราตัดเป็นปลายหวีใหญ่เก็บเชื่อมไว้นะครับ จะเป็นเงาเงานะครับ การกันก็คือกันให้เป็นขอบเป็นเขตเป็นระเบียบนะครับ การเน้นทรงนะครับทำให้ทรงผมคมชัดขึ้นนะครับ เท่านี้ทรงผมก็จะออกมาเป็นทรงแล้วนะครับ หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ เป็นทรงเปิดข้างรากไทรหรือเรียกทรงมัลเล็ตนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ร้านอาจารย์วันดีอยู่อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เรียนตัดผมกับอาจารย์วันดีจะได้ตัดผมจริงตั้งแต่เรียนวันแรกนะครับ หล่อเท่นะครับ ดูดีมีสไตล์ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ